อันนี้ก็ส่งบ่ฮอด
น่ะขวดน้ำเออน้ำย่ายละน้ำ
ห้ามเอาช้อนไปตัก ห้ามเอาช้อนไปตักยกดื่มเอา กินเลยอยากกินเท่าไหร่กินเลย
ส่วนย่าอยู่เส
ยกดื่มเลยมันบ่แม่นแนวสิซ้อนตัก
นี่ไงอยู่เนี่ยช้อน มีช้อนไปใหญ่
วันนี้งานเกิดพ่อนะครับ
เดี๋ยวมันปวดกันยัง
ปลามาทางนี้มั่งเลยสลับ
ปลามีอยู่
อันนี้แล้วอ่ะ อันนู้นคือมีแต่ปลาไม่มีหมู
ขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ
อันนี้ตักมัน
ให้รอรอรวยรวย
เฮงเฮงเฮง
เฮงถูกรางวัลที่หนึ่ง
บอกเขาว่าเขาไม่กิน ส่งมากินเฉย
อันไหน
บอกเจ้าของร้าน มันบอกกิน ส่งไม่กิน
เนี่ยก็ไปใส่ลายพอเมื่อพอมึงกินเราโดน แล้วดองมันจะกิน
เอามาเอาน้ำจิ้มเอามา
แล้วได้บ่เฒ่า
เห็นคุณเด้
ไม่กินดอกแซ่บเบิด
หินไหม
คือบ่ผักลงข้างน่ะ
มันเห็นปวด
ไปบ่รู้มันก็ดู
มีทางคุณปิ่ง
Happy birthday to you.
น้ำหม้อไป
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you.
มาแบบ
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to
เอามาเอามาเอามากินได้ไหมเนี่ยนี่
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เยอะเทใส่นี่
อวยพรแล้วก็เปิดดู
โอ้เงินแสนหนึ่ง
เอาอวยพรก่อน
ขอให้มีความสุขครอบครัวของเราทุกคน ชนะโลกชนะภัยทุกสิ่งทุกอย่าง ว้าย
อะไร
ครบ
แย่เจ๊
เฮ็ดพ่อแม่
อย่าเอาเงินออกเด้อใส่ข้างใน
เอาผู้บ่มาแต่แดด
ไหนมีอะไรข้างในโอ้โห
แดดแดดแดด
ยกขึ้นมาดี
โอ้ ลูกชายมอบให้
วันเกิด
เออเท่าไหร่ล่ะคุณนี่นาย
10,000
10,000เลยนะ ภูมิใจมากที่สุดเลย
หอมจีหน่อย